ความเชื่อโบราณ ความฝันในตอนเช้ามักเป็นความจริง ในวิถีชีวิตของคนไทยและวัฒนธรรมเอเชียหลายแห่ง ความฝันไม่ใช่เพียงแค่ภาพจินตนาการที่เกิดขึ้นขณะนอนหลับ แต่ถูกยกให้เป็นสัญญาณหรือลางบอกเหตุถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะความเชื่อที่ว่า ความฝันในตอนเช้ามักเป็นความจริง เป็นหนึ่งในความเชื่อโบราณที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมาช้านาน ความฝันตามความเชื่อไทยโบราณ ในสังคมไทยโบราณ ความฝันถูกแบ่งไปหลายประเภท โดยมีทั้งฝันที่มาจากจิตใต้สำนึก ฝันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือฝันที่สะท้อนบุญกรรมเก่าของบุคคลนั้นๆ มีการจดบันทึกและถ่ายทอดตำราทำนายฝัน ที่อธิบายว่าแต่ละความฝันมีความหมายอย่างไร เช่น ฝันเห็นงูหมายถึงจะได้พบเนื้อคู่ ฝันเห็นฟันหลุดเป็นลางร้ายเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เป็นต้น ในหมู่คำทำนายเหล่านี้มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าฝันในตอนเช้าหรือใกล้รุ่ง ความฝันนั้นจะเป็นจริง ซึ่งถือเป็นคำเตือนและคำบอกเหตุในตัวว่า ควรใส่ใจหรือตีความฝันให้ถูกต้อง โดยเฉพาะความฝันที่เกิดในช่วงเวลาใกล้ตื่นนอน ทำไมฝันตอนเช้าถึงถูกมองเป็นจริง ตามความเชื่อเรื่องเวลา คนโบราณมองว่าโลกแบ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานแตกต่างกัน และช่วงเวลาตั้งแต่ตีสามจนถึงก่อนฟ้าสาง ถือเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมารับรู้คำขอ ความคิด หรือสื่อสารกับมนุษย์ได้ง่ายที่สุด ดังนั้น ความฝันที่เกิดในช่วงเวลานี้จึงเป็นเหมือนลาง หรือสัญญาณที่สื่อถึงโลกจริงมากกว่าฝันทั่วไป ฝันในช่วงหลับลึกน้อย ทางวิทยาศาสตร์ การฝันที่จำได้ชัดเจน มักเกิดในช่วง อาร์ อี เอ็ม Rapid Eye Movement ซึ่งมักเกิดในช่วงหลังของการนอนหลับ โดยเฉพาะก่อนตื่นนอน ความฝันในช่วงนี้จึงชัดเจนกว่าฝันในช่วงต้นคืน คนจึงจดจำได้แม่นยำกว่า จึงนำไปตีความต่อได้ง่าย จิตสำนึกใกล้ตื่นมักเชื่อมโยงกับความจริง หลายคนฝันถึงสิ่งที่กำลังคิด หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนั้น หรือวันถัดไป เช่น ฝันเห็นคนโทรมา แล้วตื่นมาก็ได้รับโทรศัพท์จากคนนั้น จึงเกิดความรู้สึกว่าฝันตอนเช้าเป็นจริงมากกว่าฝันช่วงกลางดึกที่มักเลือนลาง ตัวอย่างจากความเชื่อผืนบ้าน ในตำราสมุดข่อยทำนายฝัน และบทพระคาถาเก่าๆ ยังมีการระบุเวลาไว้ชัดเจนว่า ฝันกลางคืนก่อนเที่ยงคืน มักเป็นนิมิตจากจิตปรุงแต่ง ไม่ควรยึดถือ ฝันหลังเที่ยงคืนถึงใกล้รุ่ง เป็นฝันที่เชื่อว่า เทวดาหรือวิญญาณสามารถส่งสารถึงได้ เป็นฝันที่ควรตีความอย่างระมัดระวัง ฝันในวันพฤหัสบดีใกล้รุ่ง เชื่อว่าแม่นที่สุด เพราะวันพฤหัสคือวันครู วันแห่งปัญญา นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า หากฝันตอนเช้าและไม่อยากให้เป็นจริง ควรเล่าความฝันให้ใครสักคนฟังทันทีหลังตื่น เพื่อคลายโชคชะตา หรือบางคนอาจกล่าวคำว่า ฝันไปเถิด ฝันดีจะมีโชค ฝันร้ายให้หายไป ความเชื่อโบราณยังเชื่อว่าความฝันในตอนเช้ามักเป็นความจริง เพราะคนโบราณเชื่อว่าเทวดามาโปรดสัตว์ซึ่งเคยเป็นญาติมิตรของเรานั่นเอง ความฝันกับศาสนาและจิตวิทยา ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเองทรงแสดงพระธรรมเกี่ยวกับนิมิตในความฝัน เช่น ความฝันของพระนางมายา หรือความฝันของพระเจ้าโกศล ซึ่งในบางครั้งก็เป็นนิมิตแท้ บางครั้งก็เป็นเพียงภาพหลอนจากจิตใจ โดยทรงสอนให้ใช้ปัญญาและไม่ยึดติดกับความฝันจนเกินควร ในทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาเช่น ซิกมันฟรอยด์และคาร์ลยุง ต่างมองว่าความฝันคือการสะท้อนจิตใต้สำนึกและความต้องการที่ถูกกดทับ ดังนั้น ความฝันจึงเป็นกระจกที่สะท้อนความคิด ความกลัว หรือแรงปรารถนาของคนเรา ซึ่งอาจทำนายอนาคตได้ในทางอ้อม ควรเชื่อหรือไม่ แม้จะไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์พิสูจน์แน่ชัดว่า ความฝันในตอนเช้าเป็นจริง แต่ที่แน่คือ ความฝันในช่วงนี้จำได้ชัดเจนกว่าทำให้มีโอกาสนำไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในชีวิตจริงได้มากขึ้น ความฝันบางอย่างอาจเกิดจากลางสังหรณ์ ความคิดค้างคา หรือแม้กระทั่งปฏิกิริยาทางร่างกาย ความฝันที่เกิดในตอนเช้าอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้คนระวัง หรือคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น เช่น ฝันว่าจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เดินทางอย่างระมัดระวัง ซึ่งป้องกันเหตุร้ายได้จริง สรุป ความฝันในตอนเช้ามักเป็นความจริง คือหนึ่งในภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีทั้งมุมมองทางจิตใจ จิตวิทยา และวัฒนธรรมแฝงอยู่ แม้อาจไม่มีการพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์อย่างแน่ชัด แต่ก็สะท้อนถึงความใส่ใจของคนไทย ต่อสัญญาณต่างๆ รอบตัว และการใช้สติปัญญาในการตีความฝันเพื่อเตรียมรับมือกับอนาคต หากเข้าใจความฝันอย่างมีสติ ไม่ยึดติดจนเกินไป และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตน ความฝันไม่ว่าจะเกิดขึ้นเวลาใด ก็อาจเป็นสัญญาณแห่งโอกาสที่พลิกชีวิตเราได้อย่างน่าประหลาดใจ